สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sodachannel วันนะคะ ช่องที่รวบรวมทริคง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ จากการสังเกตเลขจากการเก็บสถิติการเดินของเลขนะคะ มารวบรวมไว้ในช่องนี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำไปใช้เนาะ นำไปต่อยอดนะคะ ทริคทุกทริคสูตรทุกสูตรนะคะ สามารถนะคะต่อยอดได้นะคะ เราต้องสังเกตดูเลขบ่อยๆนะคะ จดสถิติการเดินนะคะ แล้วเราก็จะมองเลขได้นะคะ วันนี้นะคะ แอดมีสูตรง่ายๆนะคะ เป็นสูตรวิ่งบนนะคะ วิ่งบนนะคะ ใช้ สิบ บนบวกหน่วยบนนะคะ บวก สิบ ล่างบวก หก นะคะ หก เป็นค่าคงที่นะคะ หก ค่าคงที่ เราได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่าไหร่นะ เราได้ผลนะคะ นับต่อนะคะ นับต่ออีก หนึ่งตำแหน่งนะคะ อ่า เรานับต่ออีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ นับนับเพิ่มไปแล้วก็ใช้นะคะ ใช้ผลที่ได้นะคะ ในการวิ่งบนนะคะ เรามาดูกันนะคะ รอบที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ เราจะใช้ผลของรอบที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า คือ หกหนึ่งห้าเจ็ดสาม นี่นะคะ สิบบนนะคะ คือ หนึ่ง นะคะ หน่วยบนนะคะ คือ ห้า นะ สิบล่างคือ เจ็ด นะคะ บวกด้วย หก คือค่าคงที่นะคะ อ่า เราได้นะคะ เก้า นะคะ นับไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ คือ ศูนย์ นะ เราใช้ เก้าศูนย์ นะคะ ในการวิ่งบนนะคะ รอบที่ สามสิบ อันนี้หลุดไปนะคะ หลุดไปนะ ต่อไปนะคะ ใช้ผลรอบ สามสิบ นะคะ แปด หก หก สาม สอง นะคะ หก บวก หก บวก สาม บวก หก คงที่นะคะ ได้ หนึ่ง นับเพิ่ม หนึ่ง แต้มคือ สอง นะคะ ใช้ หนึ่ง สอง ในการวิ่งบนนะคะ ผลออก หนึ่ง แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ อันนี้โอเคนะคะ เราใช้ผลลอตโต้นะคะ ลอตโต้วันนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ แปด บวก ห้า บวก แปด นะคะ บวก หก คงที่นะคะ ผลได้ เจ็ด นะ นับเพิ่ม หนึ่ง ได้ แปด นะคะ ผลรอบนี้ หก เก้า ห้า หก แปด รอบนี้หลุดไปนะคะ อ่า ดูต่อนะคะ ใช้ เก้า บวก ห้า บวก หก บวก หก นะคะ ผลที่ได้คือ หก นับเพิ่ม หนึ่ง แต้มคือ เจ็ด นะคะ ใช้ หก เจ็ด นะ ผลรอบที่ สามสิบสาม นะคะ นะคะ ออก หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ รอบนี้ ผ่านนะคะ ต่อไปนะใช้ เก้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกหกคงที่นะคะ ได้หนึ่งนะคะ นับเพิ่มหนึ่งแต้มคือสอง ใช้หนึ่ง สองนะคะ ในการวิ่งบนนะ ผลออก หนึ่งศูนย์หกแปดเก้า นะคะ รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไป ศูนย์บวกหกบวกแปดนะคะ บวกด้วยหกคงที่ได้ศูนย์นะคะ นับเพิ่มหนึ่งคือหนึ่ง ใช้ศูนย์ หนึ่งนะคะ ในการวิ่งบนนะ รอบนี้ผลออก สองหนึ่งแปดเก้าสอง รอบนี้ผ่านนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งบวกแปดบวกเก้าบวกหกคงที่นะคะ ได้สี่นะ นับเพิ่มหนึ่งคือสี่ ห้านะคะ ใช้สี่ ห้าในการวิ่งบนนะคะ รอบนี้หลุดไปนะคะ หลุดหนึ่งรอบเราหยุดดูนะคะ แล้วสังเกตทางเลขว่าถ้าเขาเดินดีคือเขาจะไม่หลุดติดกันสองรอบสามรอบนะคะ เราดูจังหวะเลขนะคะ เราอาจจะใช้การทบได้นะคะในการเล่นนะ ต่อไปนะคะ หกบวกหกบวกห้าบวกหกคงที่นะคะ ผลได้สามนะ นับเพิ่มหนึ่งตำแหน่งคือสี่นะคะ ใช้สาม สี่วิ่งบนนะ ผลรอบนี้ หนึ่งสามแปดห้าห้า โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ สามบวกแปดบวกห้าบวกหกนะคะ หกคงที่เราได้สองนะ นับเพิ่มหนึ่งคือสอง สามนะคะ ผลออก หกห้าสองศูนย์เก้า รอบนี้โอเคนะคะ ผ่านนะคะ ต่อไป ห้าบวกสองบวกศูนย์บวกหกคงที่นะคะ ได้สามนะ สาม สี่ในการวิ่งบนนะคะ ผลออก เจ็ดสามหนึ่งศูนย์แปด นะคะ รอบนี้โอเคนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ สามบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหกนะคะ ผลลัพธ์ได้ศูนย์นะ นับเพิ่มหนึ่งตำแหน่งคือหนึ่งนะคะ ใช้ศูนย์ หนึ่งในการวิ่งบนนะ ผลออก สี่หกหนึ่งเก้าสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ หกบวกหนึ่งบวกเก้าบวกหกคงที่ได้สอง นับเพิ่มหนึ่งตำแหน่งคือสาม ใช้สอง สามนะคะ ผลออก ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม เก้า นะคะ รอบนี้ผ่านนะคะ รอบที่สี่สิบสามนะคะ ใช้ สามบวกศูนย์บวกสามบวกหกคงที่นะคะ ผลลัพธ์ได้สองนะคะ นับเพิ่มหนึ่งตำแหน่งคือสามนะคะ รอบนี้ผลออก เก้าแปดแปดสามหนึ่ง นะคะ รอบนี้หลุดไปนะคะ รอบนี้หลุด ต่อไปใช้ แปดบวกแปดบวกสามบวกหกนะคะ เราได้ผล ห้า กับหกนะคะ ใช้วิ่งบนนะคะ รอบที่สี่สิบสี่ โอเคนะคะ อันนี้โอเคนะ รอบที่สี่สิบห้านะคะ สี่สิบห้านะคะ เราใช้ผลรอบที่สี่สิบสี่นะคะ คือ เก้าห้าสองสองแปด นะคะ อ่า ใช้ ห้าบวกสองบวกสองบวกหกคงที่นะคะ ผลที่ได้คือ ห้า และหกนะคะ ใช้ ห้า และหกแทงนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ รอบที่สี่สิบห้าหลุดไปนะคะ ต่อไปนะคะ สี่บวกเก้าบวกแปดบวกหก เราได้ เจ็ด แปด นะคะ ผลออก เก้า แปด สี่ สอง ศูนย์ รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไป แปดบวกสี่บวกสองบวกหกนะคะ ได้ผลลัพธ์ศูนย์นะคะ นับเพิ่มหนึ่งแต้มคือหนึ่งนะ วิ่งบนนะคะ หกหกศูนย์หกหนึ่ง รอบนี้โอเคนะคะ ผ่านนะ ต่อไปเลยนะคะ หกบวกศูนย์บวกหกบวกหกนะคะ ได้แปดนะคะ นับเพิ่มหนึ่งแต้มคือเก้า วิ่งบนนะคะ ผลออก เก้าสี่สามหกเก้า รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไป สี่บวกสามนะคะ บวกหกบวกหกนะคะ ได้ผลลัพธ์คือเก้าและศูนย์นะ ผลออก เก้าเจ็ดศูนย์แปดสาม รอบนี้เด้งนะคะ อ่า เก้าเจ็ดศูนย์แปดสาม ต่อไปนะคะ ใช้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์บวกแปดบวกหกคงที่นะคะ ผลได้หนึ่งสองนะคะ รอบนี้ผลออก สี่สองหนึ่งเก้าสาม นะคะ รอบนี้เด้งนะคะ หนึ่งสอง นะคะ อ่า อันนี้เป็น ยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ การเดินของเลขเนาะ เขาอาจจะไม่ได้เดินดีทั้งวันนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ เทสสูตรทุกครั้งนะคะ เทสสูตรทุกครั้งก่อนนะคะ แอดฝากช่อง Sodachannel วัน ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วแอดจะพยายามอัพทริคและสูตรง่ายๆเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ